สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะ มากันกับคลิปทำผมนะคะ ก็วันนี้เราจะมาทำผมสีเขียวกันนี่เลยนะคะ โดยที่เราจะใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นของ Cathy Doll Color Tint Hair Treatment นะคะ สีที่แน็กเลือกมาเป็นสีเขียวแบบนี้เลยจ้า ของเขาเนี่ยก็จะมีหลายสีให้เลือกเลยนะคะ แต่แน็กรู้สึกว่าเออเราอยากทำผมสีเขียวนะ เพราะว่ายังไม่เคยทำแบบเขียวแบบเขียวมากๆมาก่อนนะคะ ที่เคยทำก็จะเป็นเขียวแบบหม่นเขียวหรือว่าประกายเขียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยผมของแน็กอะจริงๆแล้วมันไม่ใช่สีนี้นะคะ ก่อนหน้านี้มันเป็นสีน้ำตาลอ่าเข้มนิดนึงนะคะ สีน้ำตาลเข้มอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าถ้าเราใช้ทรีทเมนต์อะไรเงี้ยเนี่ยสีมันไม่น่าจะติดนะแน็กก็เลยไปย้อมเพิ่มนะคะ ย้อมมาสองรอบด้วยกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพไปให้ดูเนาะว่าแน็กใช้ผลิตภัณฑ์อะไรในการย้อมผมบ้างนะคะ จนแบบว่าเออได้ออกมาเป็นสีนี้นะ
อันนี้ก็คือสภาพสีผมของแน็กนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำสีผมนะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีแบบประกายม่วงนิดนึงนะคะ ส่วนอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้นะคะ เป็นของ Dcash ค่ะ สีแน็กใช้เป็นสี เอ็น เก้าศูนย์ศูนย์ นะคะ นี่เลย แล้วก็ทำการผสมน้ำยาที่เขาให้มาทั้งสองขวดนะคะ คนให้มันเข้ากันค่ะ คนจนกว่ามันจะแบบว่าเออเป็นเนื้อเดียวกัน เป็นเหมือนเนื้อมูสนะคะ แบบนี้เลย และจากนั้นก็พอกให้เสร็จเรียบร้อยนะคะทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ และนี่ก็คือสีผมที่เราได้นะคะ ก็จะมีความแบบว่าเออสว่างขึ้นมานะ แล้วก็เป็น undertone เหลืองนะคะ แบบนี้เลย
ให้ดูสีผมก่อนที่เราจะไปทำนะคะ นี่จะเป็นโทนสีน้ำตาลประกายเหลืองนะคะ เหลืองเหลืองส้มส้มน้ำตาลอะไรแบบนี้นะคะ นี่จะสว่างประมาณนี้ แล้วโคนก็เริ่มดำแล้วนะคะ อืม ก็เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้นะคะในการย้อมนี่เลย เป็นของ Dcash Experience Keratin Color Cream ค่ะ สีที่แน็กเลือกมาเป็นสี จี แปดเก้าหนึ่งศูนย์ นะคะ อันนี้เป็นสีที่สว่างที่สุดนะคะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะทำให้ผมของเราสว่างมากกว่าเดิมประมาณไหนเนาะ แต่เราก็คงแบบไม่ได้คาดหวังที่จะได้ประมาณนี้หรอก <laughs> แต่คือเอออยากให้ผมมันสว่างนะคะ
ขั้นตอนการทำไม่ยากค่ะเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือนำน้ำยาที่เขาให้มาเนี่ยทั้งสองหลอดนะคะ บีบออกมานะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะ และหลังจากนั้นค่ะ เราก็เอามาพอกหัวนะคะ ให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ สามสิบ นาทีเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ สีผมที่เราได้ขึ้นมาก็คือสว่างขึ้นมานิดหนึ่งเท่านั้น
ตอนนี้แน็กกำลังคิดอยู่ว่าเราจะทำอย่างไรกับอันนี้ดี เพราะว่าเราซื้อมาแค่อันเดียว แล้วดูจากปริมาณเรารู้สึกว่ามันแบบมันจะพอไหมอะกับกับเอ่อผมของเราอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเราจะทำแค่ครึ่งหัวดีแบบว่าเออข้างนึงเป็นสีเขียวข้างนึงเป็นสีน้ำตาลทองก็ ยังไงดี <laughs> คือกลัวมันไม่พอไม่ใช่อะไร เออแล้วก็ถ้าสมมติว่าถ้าทำแบ่งข้างมันก็น่าจะเกรดีหรือเปล่าไม่รู้แบบเออยังตัดสินใจไม่ได้เอาไงดีส่วนวิธีใช้ไม่ยากค่ะแค่เราจะต้องสระผมโดยที่เราไม่ใช้ครีมนวดนะคะก่อนหน้านี้นะสระผมแล้วก็เช็ดให้แห้งเนาะแล้วก็ใช้อันนี้นะคะในการแบบว่าหมักนะคะประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะเออหิงเขียวมากอุยตายละ มันน่าจะพอสองฝั่งอยู่แล้วเนี่ย เห็นไหมมีอีกฝั่งหนึ่งด้วย น่าจะพอแหละอ่ะอ่ะทำสองข้างค่ะผมเริ่มหยิกแล้วเห็นไหม คือจริงๆมันก็เริ่มหยิกมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะก็อยากจะไปยืดใหม่อยู่แต่ขอทำสีผมก่อนเพราะถ้ายืดแล้วทำสีผมอ่ะมันก็จะแบบเออทำให้การยืดของเราประสิทธิภาพไม่ค่อยดีผมมันก็จะคืนตัวเร็วมากๆเหมือนรอบนี้ที่แน็กแบบผมคืนตัวเร็วเพราะว่าเราพอเรายืดแล้วปุ๊บเราก็ไปทำสีน้ำนั่นทำนี่อะไรอย่างนี้นะคะมันก็เลยคืนตัวค่อนข้างที่จะไวกว่าปกตินะ คิดว่าถ้ากัดสีผมทำผมสว่างสว่างเลยมันก็น่าจะสวยอะเออคิดว่านะสีมันก็คงจะติดดีแต่พอดีว่าผมแน็กอะมันไม่ค่อยแข็งแรงนะคะคือเราก็ต้องยืดด้วยอะไรด้วยคือมันต้องทำเคมีไงแล้วเราจะไปกัดผมอีกแล้วก็ยืดอีกแล้วก็ทำสีอีกคือมันเยอะไปสงสารผมอะ <laughs> แค่นี้ก็คือน้องก็คือจะไม่ไหวแล้วจะแม่ ล่วงเอาล่วงเอาขาดเอาขาดเอานึกออกไหมปาดเสร็จแล้วเรียบร้อยเด้อค่ะ พูดเลยว่า ด่างแน่นอนเพราะว่าน้ำยามันน้อยเกินไปนะคะแต่เราก็ฝืนที่จะทำทั้งหัวนะคะ เนี่ยมันก็แบบมีบางจุดที่โอเคมันไม่ทั่วถึงอ่ะอืมคือพยายามสุดความสามารถแล้วจริงๆนะคะมันก็คงจะแบบอ่าเดี๋ยวจะน้ำตาลบ้างเขียวบ้างก็นะคะ ต้องออกมาตลกแน่เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วกันนะคะเผื่อไว้นิดนึงนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปล้างน้ำเปล่าโอเคค่ะขออนุญาตตัดภาพมากันที่อีกวันหนึ่งนะคะนี่เลยค่ะสีผมที่เราได้ ทุกคนคือมันเขียวแล้วนะคะแบบเขียวมากเนี่ยโดยเฉพาะตรงนี้เห็นปะมันเขียวแบบเขียวจริงเขียวจางนะคะแต่ว่า ด้วยความที่หนึ่งหลอดเนี่ยมันปริมาณมันยังไม่สาแก่ใจเรานะคะใครที่ผมยาวเหมือนกันเนี่ยคิดว่าก็น่าจะใช้ไม่พอเนาะมันก็จะมีบางส่วนที่นี่เลยค่ะเห็นไหมคะ ยังน้ำตาลอยู่เลย ด้านในอย่างเงี้ยเออเราก็พยายามชโลมให้ทั่วๆแล้วนะคะแต่ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะแบบมันไม่ได้นะฉะนั้นใครที่ผมยาวเหมือนกันนะคะอาจจะต้องซื้อสองหลอดเนาะเออก็เดี๋ยวแน็กอาจจะต้องไปซื้อเพิ่มอะไรแบบนี้นะคะแต่เดี๋ยววันนี้เราขอมาถ่ายกันก่อนเนาะว่าสีผมที่แบบถ้ามันโดนจังๆเลยแบบว่าพอกหนาๆเลยเนี่ยมันก็จะเขียวประมาณนี้นะคะนี่แล้วโดยเฉพาะตรงปลายผมเห็นไหมเขียวแบบเขียวเลยซึ่งดีใจ Happy นะคะชอบสีผมนี้มากนะมาเดี๋ยวต่อไปนะคะแนกก็จะมาพูดถึงนะคะแล้วก็มารีวิวผลิตภัณฑ์ที่แนกใช้ในการทำสีผมนี้นะว่าแต่ละตัวเนี่ยใช้แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยนะคะก็คือชิ้นนี้เป็นของ Dcash นะคะสีที่แนกซื้อมาเป็นสี เอ็น เก้าร้อย ตัวนี้เนี่ยแนกซื้อมาเพราะว่าเราอยากให้สีผมของเราเนี่ยมันสว่างขึ้นบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมันทำให้ผมของเราสว่างขึ้นจริงๆนะคะครั้งแรกที่แนกทำเนี่ยมันเห็นผลเลยนะแล้วก็มีหลายๆคนทักนะคะพี่ชายแนกทักแม่ทักเพื่อนทักอะไรเงี้ยหลายๆคนก็รู้สึกว่าเออสีผมสวยนะเราก็เลยรู้สึกว่า <laughs> งั้นไว้สักหนึ่งเดือนก่อนละกันนะคะจริงๆจะทำสีเขียวนะแต่ว่าคนทักเยอะก็เลยอ่ะปล่อยเป็นสีนั้นไว้ก่อนนะคะหนึ่งเดือนแต่ข้อเสียของตัวนี้ก็คือแน็กไม่ชอบกลิ่นนะคะมันค่อนข้างมีความฉุนแบบฉุนมากคือเราไม่สามารถที่จะ ย้อมผมได้โดยที่ไม่ใช้หน้ากากอนามัยคือแน็กแบบ <gasps> ไม่ไหวแล้วนะคะต้องใช้หน้ากากอนามัยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันแสบตานิดนึงอ่ะคือมันก็ไม่ได้โดนตาเราแต่ว่าตาเราจะแบบยิบยิบตลอดเวลาเลยนะคะแนกต้องใส่แว่นในการทำสีผมอันนี้นะคะก็เลยรู้สึกว่าน้ำยาตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะคะตัวต่อมานะคะก็คือตัวนี้อ่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นของ Dcash เหมือนกันแต่ว่าเป็นคนละรุ่นกันนะคะที่แนกซื้อตัวนี้มาเนี่ยเพราะแนกรู้สึกว่าอยากลองอะไรใหม่ๆนะจริงๆจะใช้ตัวนี้ซ้ำอีกรอบนึงก็ได้นะคะแต่ว่าเอออยากลองตัวใหม่นะคะอีกตัวนึงก็คือตัวนี้เลยนะคะสีที่แนกใช้เนี่ยเป็นสี จี แปดเก้าหนึ่งศูนย์ อันนี้ก็เป็นสีที่สว่างที่สุดของเขานะคะซึ่งมาใช้รอบที่สองเนี่ยมันก็ช่วยนะคะทำให้ผมของเราสว่างขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะคะก็ถือว่าทำได้โอเคเลยนะแล้วก็ถ้าเทียบกันนะคะระหว่างตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยแนนรู้สึกว่าตัวนี้มันค่อนข้างมีความอ่อนโยนมากกว่านิดนึงแต่ถามว่ายังฉุนอยู่ไหมก็ยังฉุนยังต้องใส่หน้ากากอนามัยอยู่นะคะแต่ก็ไม่ถึงขั้นจะต้องใส่แว่นอะไรขนาดนั้นนะคะอันนี้นี่คือแบบ <gasps> โอ้ นะแต่ว่าอันนี้ไม่ได้แสบหนังหัวนะคะทั้งคู่เนี่ยไม่ได้แสบหนังหัวอะไรเลยนะคะก็แนนคิดว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีนะสำหรับคนที่อยากทำสีผมที่มันสว่างขึ้นแต่ว่าไม่อยากกัดสีผมอะไรแบบนี้นะคะซึ่งแนนก็เป็นคนหนึ่งที่ผมเราก็เสียพอสมควรแล้วเป็นคนที่ผมสุขภาพก็ไม่ได้ดีอะไรนะคะไม่กล้าที่จะกัดสีผมนะคะก็เลยเลือกที่จะใช้น้ำยาย้อมผมสีสว่างสว่างแทนนะคะก็ถือว่าได้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะอืมถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้สว่างเท่ากับการกัดผมแต่แนนก็รู้สึกว่าเออมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยและมากันที่ตัวสุดท้ายนะคะก็คือตัวนี้นะจ๊ะตัวนี้บอกเลยว่าเกินคาดมากๆนะตอนแรกเนี่ยก็ไม่คิดว่าสีผมมันจะติดดีขนาดนี้นะคะไม่คิดว่ามันจะเขียวขนาดนี้ทุกคนตอนแรกก็หวั่นๆอยู่นะแต่พอมันได้สีมาประมาณนี้ก็ถือว่า happy นะคะมันเป็นเขียวที่แบบเออเขียวหญ้าดีอะ <laughs> คือสีมันติดดีแล้วก็ตัวนี้เนี่ยกลิ่นหอมนะคะคือดีกลิ่นดีมากเลยมันไม่ใช่เป็นกลิ่นแบบเคมีอ่ะมันเป็นกลิ่นเหมือนครีมนวดอ่ะเพราะว่ามันเป็นทรีทเมนต์ใช่ป่ะมันก็จะเป็นความแบบหอมๆเหมือนทรีทเมนต์นะคะแล้วตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่ทำให้ผมของเราเสียนะคะเอออันนี้คือข้อดีของเขานะแต่ว่ามันก็จะเป็นอะไรที่ไม่ได้ติดทนนานนะคะตัวนี้เนี่ยสระผมมันก็จะหลุดไปเรื่อยๆนะมันก็จะมีความเขียวๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราใช้ยาม่วงนะคะเวลาที่เราสระผมอะไรเงี้ยอ่ะมันก็จะหลุดออกไปทุกครั้งที่เราสระผมนะคะผมมันก็จะไม่ได้เขียวตลอดกาลและตลอดไปนะจ๊ะ นะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะคะแน็กไปส่องมานะมีแบบซองด้วยเลยนะคะซึ่งใครที่แบบว่าอยากจะทำแค่ปลายผมหรือว่าอยากจะลองดูก่อนก็ซื้อแบบซองมาดูก่อนก็ได้นะคะอ่ะก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่แน็กใช้ในการทำสีผมสีนี้นะคะนี่จ้า ก็คิดว่าเดี๋ยวคงต้องไปทำเพิ่มแหละเพราะว่า <laughs> มันไม่สม่ำเสมอ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ happy มากคือมันเป็นสีที่แน็กไม่เคยคิดมาก่อนว่าแน็กจะทำในชีวิตนี้อะนึกออกป่ะทุกคนแบบไม่เลยไม่เลยไม่กล้าเพราะว่าเมื่อก่อนอะตอนตอนสมัยเด็กๆเราก็จะมีความรู้สึกว่าผู้หญิงที่ผิวเข้มอะทำสีผมอะไรไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่เพราะมันจะดูไม่ค่อยเข้ากับผิวตัวเองไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจริงๆอะ สีผิวไหนอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะทำไปเถอะอยากทำอะไรก็ทำไปคือต่อให้คนทักว่าแบบผมเหมือนยาผมเหมือนแบบผมเหม็นเขียวเลยก็ช่างเขาไปคือแบบเรา happy กับผมของเราก็พอแล้วนะคะ <laughs> นะอยากทำอะไรทำนะคะทำที่ตัวเองมีความสุขนะคะโอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะจ๊ะถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย